สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ วันนี้ถามว่าโอเคไหม BlackRock ซื้อเยอะนะครับ วันนี้ซื้อค่อนข้างเยอะแต่เจอ Grayscale เทขายนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นสรุปของเมื่อวานนะ เจอ Grayscale เทขายนะครับ มากถึง ห้าร้อย กว่าบิตคอยน์ถ้าเทียบเป็นเงินก็คือ สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ก็มียอดซื้อกลับมาเพียงแค่ สิบสี่ ล้านนั่นเองโดย BlackRock นะ แล้วก็มี Fidelity นะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่ซื้อเพิ่มมาอีก ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ ARK Invest อีก สองจุดห้า ล้านนะครับ ที่เหลือเทขายนะ รวมแล้วก็มี Hold นะครับ ซื้อเพิ่มมาอีก สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ สรุปแล้วก็บวกลบกบหนี้เรียบร้อยนะ ยังติดลบนะ ยังไม่ถือว่าเขียวสักเท่าไหร่ เลยทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นย่อไปนะ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ราคาดิ่งลงไปไม่แน่ใจว่าจะมีการซื้อเพิ่มหรือเทขายแต่อย่างใดนะครับ แต่ดูทรงๆแล้วน่าจะมีการเทขายเกิดขึ้นนะ เออ ก็เลยทำให้ราคาบิตคอยน์ทิ้งดิ่งลงมาตอนนี้นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ใครสาย spot หรือสาย future นะครับ เออ สาย future นะ ไม่ใช่สาย spot เนาะ สาย future นะ ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้สวิงแรงมากๆนะครับ อ่า สวิงแรงมากๆนะครับ ต่อมานะครับ มีข่าวค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะ คุณป๋า อ่า จูเลียนนะครับ อ่า จูเลียนนะครับ เป็น วันนี้เป็นวันเกิดแกนะ วันเกิดที่ตลาดค่อนข้างแดงพอสมควรนะ เขาคือใคร ทำไมถึงเป็นตำนานนะ ตำนาน อ่า ตำนาน cypherpunk นะครับ ตัวจริงนะครับ ที่สนับสนุน บิตคอยน์ตั้งแต่ราคา บิตคอยน์อยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ คือคนนี้นะครับ คุณป๋าคนเนี้ย ที่แกมาพูดหรือว่าเป็นมีมกันที่เขาเอามาพูดถึงนะครับ ที่ เชิญชวนซื้อ บิตคอยน์ตั้งแต่ สิบ ดอลลาร์นะ ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้พี่แกน่าจะเป็นมหาเศรษฐีไปแล้วมั้งครับ <laughs> ถ้าแกยังถือครองอยู่นะ เออ แกก็น่าจะถือครองอยู่แหละ น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะ แกก็น่าจะ อืม เป็นมหาเศรษฐีแล้วดูจากภาพที่ถ่ายน่าจะเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดแกหน่อย แกคือผู้ริเริ่มนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ Bitcoin หรือคริปโตนั่นเองนะ โอ้ก็คือกี่ปีมาแล้วอ่ะ อืม หลายปีอยู่นะครับ ที่แกแนะนำ เออ เขาเรียกว่าอะไร โปรโมท <laughs> ให้มีคนซื้อขายนะ ซื้อขาย บิตคอยน์นะ สิบ ดอล ตั้งแต่ราคา สิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ป๋าแกอายุ ห้าสิบสาม ปีนะ น่าจะอายุตอนประมาณ สี่สิบ เนาะ ที่ สี่สิบ หรือ สามสิบ ไปปลายๆนะครับ ตอนที่แกน่าจะมี บิตคอยน์ตั้งแต่ราคา สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็น่าจะเป็นยุคเริ่มต้นเลยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า happy birthday แกสักนิดนึงนะครับ อืม ก็วันเกิดแกก็ตลาดแดงเท <laughs> ต่อหน้าเลยเนาะต่อมานะครับเป็นข่าวจาก Bitcoin Magazine นะครับ Bitcoin Magazine เขาได้มาออกนะ just in นะก็ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ประธานาธิบดีเฟดนะครับไม่ใช่ประธานาธิบดีเนาะ ประธานเฟดแกนะครับป๋าเจโรมนั่นแหละอืมได้ออกมากล่าวนะครับอัตราอัตราเงินเฟ้อนะฮะอาจจะกลับมาสู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปลายปีหน้าหรือปีถัดไปนะครับก็สรุปแล้วก็คืออัตราดอกเบี้ยแกจะไม่ลดนั่นเองนะเออ ปีนี้อาจจะไม่ลดก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาล่าสุดนะครับผมก็ไปเปิดดูนะ เปิดกันให้เห็นเห็นเลยนะครับว่าวันนี้เมื่อเวลาหนึ่งทุ่มนะครับมีการประกาศตัวเลขอะไรนะครับ อ่าเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มนะมีการประประกาศตัวเลขการ เขาเรียกว่าอะไร การยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องนะมากถึง อันนี้คือ หนึ่งพัน เนาะเออ หนึ่งพัน แสนล้านนะก็คือหนึ่งล้านกว่ารายชื่อนะเกือบสองล้านรายชื่อเลยนะ เออถ้าเป็นรายชื่อก็คือสองล้านคนนะครับเอ่อมากกว่าครั้งที่แล้วนะและก็ครั้งก่อนด้วย เออมากกว่าครั้งก่อนด้วยซ้ำนะตอนแรกลดลงไปแล้วเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะเพิ่มมาอีกนะครับ เออเกินคาดนะตอนแรกตั้งเป้าไว้ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน คนนะทะลุไป สองแสนสามหมื่นแปดพัน คนนะครับ อันนี้ก็คือว่าอัตราว่างงานมันเยอะเนาะมันก็ <coughs> น่าจะต้องปรับอัตราลดเอ่อลดอัตราดอกเบี้ยแหละแต่ พี่แกออกมาพูดอย่างนี้ก็ทำให้ตลาดแดง แดงแป๊ดเลยนะก็ หลายๆคนก็แบบโอ้ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะถ้าอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่นะครับก็ภาวนาให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้คนด้วยนะ อืม <laughs> นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตกใจสำหรับตลาดนะและอาจจะทำให้ตลาด Bitcoin นั้นแครชหรือว่าร่วงลงไปค่อนข้างเยอะเนาะ อ่ะต่อมาเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือ แจ้งเตือนด่วนนะครับธนาคาร Standard Chartered นะมูลค่ากว่าแปด แปดร้อยล้านพันล้านอ่า แปดพัน ล้านก็คือ แปดแสนเนาะ ตีว่า แปดแสนล้านแล้วกัน แปดแสนล้านดอลลาร์กล่าวว่า Bitcoin นะครับสามารถเข้าถึง All Time High ใหม่ ได้ภายในเดือนสิงหาหรือเดือนหน้านะครับอาจจะไปแตะที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ก็เป็นได้นะภายในวันเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะอันนี้ก็ ท่ามกลางตลาดที่ค่อนข้างแดงนะพี่แกก็ออกมามูลนั่นเองก็ออกมาเขาเรียกว่าอะไร ในเมื่อเจอแผลสดๆใหม่ๆก็ประคบเย็นกันสักหน่อยนะโดยการให้กำลังใจนะโดย Standard Charter นะได้ออกมาพูดถึงเนาะว่า Bitcoin จะเกิด all time high ใหม่อีกครั้งในเดือนสิงหานั่นเอง เออหรือว่าเดือนหน้านั่นแหละที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงการเลือกตั้งด้วยซ้ำนะแสดงว่าอะไร คนที่ชื่นชอบของ คุณโจเนี่ยคุณโจไบเดนเนี่ยก็น่าจะตกลงไปนะครับน่าจะเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์ มานั่นเองกระแสมันมาทางนี้อ่ะเออกระแสมันมาทางคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะให้ทำยังไงเนาะบิตคอยก็น่าจะพุ่ง to the moon ก็เป็นได้นะเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น ก็เป็นได้นะรอดูนะครับว่าผลจะออกหัวหรือออกก้อยนะจะออกป๋าป๋าโจไบเดนหรือเปล่าหรือว่าจะออก อ่า ป๋าทรัมป์นะก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์จะไปในทิศทางไหนนะก็ต้องรอดูนะเขาบอกว่า is possible นะเป็นไปเป็นไปได้นะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะไปถึง หนึ่งแสน จริงหรือไม่ถ้าถึง หนึ่งแสน นะครับก็คนที่ตั้ง short ไว้นะก็เตรียม ล้างกระดานกันได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าดีดจาก หกหมื่น แล้วกระโดดไปแสนเลยเนี่ย เหรียญหลายๆเหรียญนะครับอยู่ดีคุณจะรวยเป็นมหาเศรษฐีโดยไม่รู้ตัวนะครับโดยเฉพาะเอาคอยนะ เหรียญเอาคอยหรือเหรียญมีมเหรียญมีมอ่าเหรียญมีมบางตัวนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ กับอีกข่าวหนึ่งนะโดยสยามคริปโตนะเขาได้เผยแพร่ข้อมูลนะ เกี่ยวกับตู้ เอ ที เอ็ม ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีอ่าที่พร้อมใช้งานนะก็คือใครที่มีเหรียญคริปโตเนี่ยสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดแล้วเอาไปใช้ได้นะก็ มีเริ่มขยายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะ สองพันยี่สิบ มันมีน้อยเดียวนะจากกราฟนะครับตอนนี้เริ่มขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับและแผ่วงกว้างไปมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้บ่งบอก ให้เห็นถึงอะไร เออสิ่งนี้บ่งบอกให้เห็นถึงว่าผู้คนเริ่มจะเข้าถึงคริปโตมากขึ้นแล้วคนเริ่มจะรู้จักคริปโตเพิ่ม สูงขึ้นนะครับและการ ความต้องการคริปโตจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับถ้ามีการใช้งานทั่วโลกจริงๆนะครับ เออถ้าการเข้าถึงขนาดนั้นนะกลายเป็นว่าราคาคริปโตจะไปแรงมากๆเพราะอะไร ความต้องการยิ่งเยอะแต่เหรียญมีจำกัดเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละครับจะผลักดันราคาให้มันไปได้ไกลมากขึ้นนะโดยเขาบอกว่าหกอันดับหกอันดับทวีปที่มีการติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม คริปโตเนี่ย มากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งก็คืออเมริกาเหนือนะครับมากถึง สามหมื่นห้าพัน ตู้นะยุโรปอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับออสเตรเลียอีก หนึ่งพันสองร้อย นะเอเชียมีน้อยนะครับเอเชียมีเพียงแค่สองร้อยห้าสิบห้าตู้นะแล้วก็อเมริกาใต้อีกสี่สิบตู้นะแอฟริกายี่สิบสี่ตู้นะครับอันนี้คือ การเติบโตนะค่อนข้าง ค่อนข้างเร็วนะครับ สังเกตดู ว่าเออการขยายเรื่องการใช้คริปโตเคอเรนซีในการ เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกนะกันในการใช้คริปโตเคอเรนซี มันเริ่มเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ราคาคริปโตนั้น to the moon ด้วยนะครับ ต่อมานะครับทาง breaking news นะ อัปเดตเกี่ยวกับ Ripple กันสักนิดหนึ่งหรือว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะ breaking news นะครับ ก็คือด่วนนะศาลยอมรับแล้วนะอย่างเป็นทางการนะครับ ของผู้พิพากษานะครับพี่โตเรสนะ กับคำตัดสินที่ว่ากฎหมาย แห่งแผ่นดินเลยนะครับ ก็คือ law of land นั่นเองนะครับ โดยแสดงความยินดีกับ เอ็กซ์ อาร์ พี Communication ด้วย Community ด้วยนะ บอกว่าผู้พิพากษา เตเรสเนี่ย ให้ ในเออในการ พูดถึงเรื่อง เซก กับ Ripple เนี่ย เขาได้กล่าวออกมาว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ในตัวมันเองเนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์นะ แล้วก็ศาลอื่นๆยอมรับและตัดสินใจของเขานะครับในสิ่งนี้ ที่เป็นได้นะ แล้วก็สอดคล้องกับกฎหมายของประเทศด้วยนะ สรุปแล้วอ่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำสั่งศาลเนาะมันเป็นตัวหนังสือของศาลเนี่ยเขาสแกนมานะ ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะ ไม่ได้ระบุวันที่แฮะ อ่า อืม ในนี้ไม่เออไม่มีวันที่นะครับ ไม่มีวันที่ระบุนะ ก็น่าจะเป็น สิ่งที่ชัดเจนพอสมควรว่า เอ็กซ์ อาร์ พี น่าจะจบกันแล้วนะ เตรียมตัว to the moon หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวที่ค่อนข้างชัดเจนและมีเอกสารเกี่ยวกับ คำพิพากษาเนาะเออหรือว่าการพูดคุยกันในศาลนั่นเอง นะครับ ออกมา แต่ก็รอการยืนยันอีกทีนะว่า เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นจะ to the moon จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ congratulation นะ เตรียมตัวนะครับ พุ่ง to the moon นะ อย่างน้อยก็หนึ่งดอลลาร์นะ <laughs> ถ้าไปถึงได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่แกรอโปรเจกต์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะมา support ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี นะ อืม มิน่าเขาถึงรีบแบบขยันอัปเดต เอ็กซ์ อาร์ พี จะสร้าง stable coin เอ่ย เอ็กซ์ อาร์ พี จะทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่น แล้วก็มีข่าวกระแสจากไลฟ์ก่อนที่ผมพูดถึงป๋าอีลอนเนี่ย ที่เขาจะมา ลงทุน กับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ในรูปแบบใดไม่รู้นะครับ ก็อาจจะเกิดโปรเจกต์ขึ้นนะกับอีลอน มัสก์นะเออกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็ถือว่า เฮ้ย เขาน่าจะรู้ก่อนเราหรือเปล่าว่าแนวโน้มในการชนะของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยหรือว่า Ripple เนี่ยอืมน่าจะชนะศาลนะสรุปออกมาข่าวเป็นนี้นะครับ เดี๋ยวรอยืนยันกันอีกทีนะสำหรับสาวก เอ็กซ์ อาร์ พี นะอาจจะไปได้ไกลมากๆนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึง Velo กันสักนิดหนึ่งนะ การอัปเดตข่าวนี้คือกลายเป็นอัปเดต Velo นะผมก็ไปคุยมาก็เจอนะครับ ล่าสุดนะครับมีการจัดตั้งสัมมนานะครับ อ่า
And this is a pain point with Western Union with a number of money transfer.
อ่า
What the innovation
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า
central bank currently, we partner with Solana and Fireblock. So currently we can send U S D C on Solana to, um, to the Fireblock wallet of any commercial bank in Thailand, and central bank treat that as U S dollar one to one.
อ่านี่ก็เขาเขาก็พูดถึงอะไร เขาพูดถึงว่าตอนนี้ Velo เตรียมตัวเปิดแบบ global แล้วนะครับ โดยที่เขาพูดถึงว่าอืมตอนนี้ Velo Protocol เนี่ยเตรียมตัวที่จะขยายนะครับ ขยายการใช้งานไปมากขึ้นนะ ในโซนเอเชียทั้งหมดนะครับ โดย การจัดตั้งครั้งนี้นะครับเขาทำงานร่วมกับนะครับธนาคารกลางของประเทศไทยนะ แล้วก็มีการขยายโดเมนต่างๆ ไปทั่วเอเชียนะครับ เพื่อทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับพวกอ่า เหรียญตัวนี้นะครับ ว่าจะมาใช้งานในลักษณะต่างๆนะ เกี่ยวกับการโอนถ่ายหรือการ swap หรือการเปลี่ยนแปลงเหรียญต่างๆนะ ซึ่งผมก็ไปเจอโพสต์นี้ขึ้นมานะครับ ล่าสุดนะ Nexus นะครับ ลดความยุ่งยากในการเชื่อมโยงระหว่าง ไอ พี เอส นะ โดยการดำเนินการมาตรฐานวิธีของ ไอ พี เอส ใหม่นะครับเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่าง Nexus นะครับ ประกอบไปด้วยรูปแบบการชำระเงินต่างๆ ที่รองรับและสนับสนุนซอฟต์แวร์นะพวก gateway ต่างๆ คิดง่ายๆก็คือเป็น Application Programming นะครับ Interface นะ และก็รวมถึง ไอ เอส โอ สองหมื่นหนึ่งหมื่นนะครับ ก็ดูจากที่เขาเขียนนะครับ อันนี้เป็นเขียนลายมือเลยนะ ก็คืออ่าอันนี้เป็นดอลลาร์เนาะ เป็นยูโรเนาะ เป็นเยนนะครับ เป็นเหรียญอ่าสกุล เอช เค นี่ไม่แน่ใจว่าของที่ไหน แล้วก็ W นี่น่าจะเป็นวอนนะครับ วอนหรือว่าหยวนเอ่อหยวนนี่มานี่แล้วเนาะ หยวนนี่ของจีนนะ อันนี้ W นี่น่าจะเป็นวอนนะ เงินจาก จากอ่า อ่าโซนของเกาหลีนะ ก็มาถึงปุ๊บ transfer เข้าสู่ระบบนะครับอ่าผ่าน เอ พี ไอ เนี่ยเออแอปพลิเคชันอะไรพวกเนี้ยที่พูดถึงนะครับ แล้วก็ผ่านระบบของแอป อ่าอะไรเนี่ย Appso Velo Token นะ for อะไร Retry Retail เนี่ย ก็ผ่านโปรโตคอลของ Velo ง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นอ่ากุลกี้นะเออก็ออกมาเป็นการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเตรียมตัวเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ ก็บอกว่า Buy will you can นะคุณสามารถซื้อมันได้นะก็ไม่ว่าจะสกุลเงินอะไรก็ตามนะครับ สามารถเข้ามาใช้งานได้หมดเลยนะ อันนี้เป็น Velo Token นะในโซนนี้นะ ออกมาหลาย ๆ รูปแบบนะ เตรียมตัวที่จะขยายต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ในหัวข้อนะ อืมก็ถือว่าตอนนี้เตรียมตัวขยายเกี่ยวกับเทคโนโลยีฟังก์ชันบล็อกเชนนะครับ เทคโนโลยีฟังก์ชันนะบล็อกเชนต่างๆนะครับที่ support นะครับ กับการใช้งานในตอนนี้นะ รวมถึง Economy System ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะ ท่ามกลางราคาที่ย่อลง <laughs> ลดลงอย่างต่อเนื่องนะ Velo ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับ Velo นะ เออ ย่อน่าจะย่อตามบิตคอยหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่บิตคอยทิ้งผิดบิตคอยทิ้งดิ่งลงมาจาก เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ย ในครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ย Velo กลับดีดนะครับ ดีดขึ้นไป แต่ตอนนี้กลับย่อยาวเลยนะครับ ตอนที่เขาย่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นมาในตอนไหนนะครับ และล่าสุดนะครับ ก็มีการพูดถึง CertiK ด้วยนะ CertiK Score นะครับ ค่อนข้างดูดีเลย เขาบอกว่า อ่าตอนนี้แต่ละอย่างนะครับ อย่างเช่นนะ Project Trading เนี่ย Volume นะอ่า top สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Token Active นะ top สิบ นะ แต่ละอย่าง top สิบ เกิน top สิบ หมดเลยนะครับ มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ Twitter Follow เนี่ย top สิบเอ่อ top ยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็การพัฒนาต่างๆ เป็นอันดับติด top มาเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีมากเลยนะครับสำหรับอ่า Velo นะ ผมก็เข้ามาดูว่า เออ เนี่ย CertiK Security Score เนี่ย อยู่ในระดับ A นะครับ แต่ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าด้อยไปก็คือโค้ดนะเออระบบโค้ดแล้วก็ Fundamental นะ Fundamental ก็ยังน้อยอยู่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้ติด top เท่าไหร่นะ ก็ดูแล้วก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ และก็การกระจายเหรียญเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย สังเกตดูนะครับ เขียวเก็บทั่วทุกที่เลยนะ ถ้าสีเทาๆเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี อ่ามีมีหรือมีน้อยนะครับอ่าจำนวนโทเค็นที่ถือครองรวมถึง address ที่ active นะ เออ แล้วก็เขียวเขียวเขียวปึ๊ดนะบ้านเรานะครับ อ่าบ้านเราเนี่ย เขียวปึ๊ดเลย ก็ถือว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมาดีแล้วครับ เหลืออย่างเดียวนะ ราคานะ กับการพัฒนารวมถึง use case ต่างๆ ที่จะเพิ่มขึ้นตามมานะครับ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ